สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก Mister Arranger นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการใช้ Compressor ในการ Compress เสียงร้องที่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เป็นเทคนิคการใช้ Compressor สอง ตัว ก็คือเป็น F E T Compressor กับ Opto Compressor มาช่วย Compress เสียงร้องที่มันไม่ค่อยนิ่งเนี่ยทำให้มันนิ่ง แล้วก็ไม่แบนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงร้องก่อนดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece, come and fill me in. The devil's words has spoken to me. The devil's words has spoken to me.
จะสังเกตไหมครับว่าเสียงร้องในคลิปนี้เนี่ย Dynamic Range จะค่อนข้างกว้างมากเกินไปหน่อยนะครับสำหรับเพลงสไตล์ร็อกแบบนี้นะครับ โดยตัวแรกที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็น F E T Compressor นะครับ เป็นตัว หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cla-2a เจ็ดหก นะครับของ Waves โดยที่ผมจะ set ratio ไว้ที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ Attack เร็วสุด Release เร็วสุดนะครับ โดยหลักการก็คือ Compressor ตัวแรกเนี่ย เอาไว้ดักจับเสียงร้องที่ดังโดดออกมามากๆ เพื่อให้เสียงร้องเนี่ยมันเท่าๆกันใกล้เคียงกันให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ค่อยใช้เจ้า Opto Compressor นะครับ หรือ la2a มา Control Dynamic อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะครับ
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece, come and fill me in. The devil's words has spoken to me. The devil's words has spoken. You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece, come and fill me in. The devil's words has spoken to me.
ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าเสียงร้องเนี่ยมันค่อนข้างจะเท่าๆกันแล้วตั้งแต่ต้นประโยคกับท้ายประโยคนะครับ เดี๋ยวลองฟัง before กับ after ดูนะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing
สังเกตตรงเสียงร้องนะครับ โดยช่วงแรกเนี่ย ช่วงประโยคแรกเนี่ย มันจะเหมือนว่ามันออกมาข้างหน้ามากไปหน่อยนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเราใช้คอมเพรสเซอร์เนี่ย มันเหมือนว่ามันจะดันกลับเข้าไปให้มันเท่าๆกัน เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece.
ครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันพอเริ่มที่จะเท่ากันแล้ว เราก็จะใช้เจ้า Opto Compressor หรือ la two A เนี่ย อันนี้จะเป็นของ Waves เหมือนกันนะครับ ชื่อ cla two A โดยจะทำการ compress เป็นภาพรวมนะครับ เนื่องจากว่าเจ้า Opto Compressor เนี่ย มันจะเก่งในเรื่อง control ของเป็น Macro Dynamic นะครับ เดี๋ยวลองปรับประมาณนี้นะครับ
Come and fill me in. The devil's words has spoken.
อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราใส่ปลั๊กอินลงไปเนี่ย เราต้องเช็คเรื่อง gain ด้วยนะครับว่าความดังระหว่างก่อนเข้าปลั๊กอินกับหลังเนี่ยมันต้องดังพอๆกันนะครับ
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece. You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece. Come and fill me in. The devil's words has spoken to me. The devil's words has spoken to me.
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าเสียงร้องเนี่ยมันเหมือน control มากขึ้นละ แล้วก็มันไม่ทำให้รู้สึกบางเลยนะครับ ในบางครั้งเนี่ยถ้าเรา over compress เสียงมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เสียงเกิดอาการแบนได้นะครับ ลองมาทวนกันอีกทีนะครับ ลองดูว่ามันทำงานต่างกันยังไงนะครับ สังเกตตรง gain reduction ตรงนี้ดีๆนะครับ
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece. Come and fill me in. The devil's words Has spoken to me. The devil's words has spoken to me.
ลองฟัง before ดูนะครับ
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite.
แล้วก็หลังใช้ Double Compressor นะครับ
You are the one, you make me feel like this. You are the one, screaming you hypocrite. Missing puzzle piece, come and fill me in. The devil's words has spoken to me. The devil's words has spoken to me.
ครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ พอเข้าใจกันไหมเอ่ย ถ้ามีใครมีคำถามอะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ที่ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ โดยผมจะคอยมาตอบให้อยู่แล้วนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามเพจ Mister Arranger กันด้วยนะครับ โดยทุกอาทิตย์เนี่ยจะมีคลิปเทคนิคอื่นๆใหม่ๆมาคอยอัปเดตกันนะครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ